สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเจาะลึกเรื่องร้อนๆกันหน่อยนะคะ เป็นข่าวล่าสุดเลยเกี่ยวกับการแต่งตั้งโยกย้ายข้าราชการระดับสูงในกระทรวงมหาดไทย เพิ่งมีมติครม.ออกมาสดๆร้อนๆวันที่ 5 สิงหาคม 2568 นี้เองค่ะ มีการเปลี่ยนแปลง 5 ตำแหน่งสำคัญเลยทีเดียว เราจะมาดูกันค่ะว่าใครไปไหน ใครมาใหม่ แล้วการสลับตำแหน่งครั้งนี้มันน่าสนใจยังไง โดยเฉพาะตำแหน่งใหญ่ๆ อย่างอธิบดีกรมที่ดิน กับอธิบดีปภ.หรือกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะคะ เริ่มกันที่2ท่านแรกที่ถูกย้ายก่อนเลยไหมคะ ตามข่าวคือนายพรพจน์ เพ็ญพาสอธิบดีกรมที่ดิน กับนายภาสกรบุญยลักษณ์อธิบดีปภ.ทั้งสองท่านถูกย้ายออกพร้อมกันเลย แล้วในข่าวเขาใช้คำว่าเด้งด้วยนะคะคำนี้มันมีนัยยะพิเศษหรือเปล่าคะ
ครับคำว่าเด้งในวงราชการเนี่ยอย่างที่รู้กันตามที่ข่าวใช้นะครับ ก็มักจะถูกมองว่าเป็นการย้ายที่อาจจะไม่ปกติเท่าไหร่ หรืออาจจะไม่ใช่การย้ายตามความประสงค์หลักของเจ้าตัวนักนะครับ ซึ่งในกรณีนี้ คุณพรพจน์จากกรมที่ดิน ก็ย้ายไปเป็นรองปลัดกระทรวงมหาดไทย ส่วนคุณภาสกรจากปภ.ก็ย้ายไปเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดระยองครับ
อ๋อ ค่ะ ย้ายไปเป็นรองปลัดกับผู้ว่า
ครับ แล้วที่น่าสนใจอีกอย่างที่ข่าวพาดพิงถึงก็คือวลีสายน้ำเงินเข้ากรุครับ ที่เขาเชื่อมโยงกับการย้ายสองท่านนี้
สายน้ำเงินเข้ากรุ
ครับคำว่าเข้ากรุเนี่ยก็อาจจะถูกตีความได้ว่าเป็นการย้ายไปอยู่ในตำแหน่งที่อาจจะมีบทบาทหรืออำนาจลดลงจากเดิมนะครับ แต่ต้องย้ำนิดนึงนะครับ วันนี้เป็นการตีความจากภาษาที่ปรากฏในข่าวที่เรานำมาคุยกัน ไม่ใช่ความเห็นของเราเอง
เข้าใจค่ะ คือเป็นการนำเสนอตามที่ข่าวรายงานมา แต่การใช้คำแบบนี้มันก็ทำให้คนอ่านคิดตามนะคะว่ามีอะไรเบื้องหลังหรือเปล่า แล้วใครเข้ามาแทนใน2ตำแหน่งสำคัญนี้ล่ะคะ น่าสนใจเหมือนกัน
ครับ คนที่เข้ามาแทนก็ถือว่าน่าจับตามองไม่แพ้กันเลยครับ เริ่มที่อธิบดีกรมที่ดินคนใหม่ คือนายขจรเกียรติรักพานิชมณี ท่านนี้มาจากผู้ว่าฉะเชิงเทราซึ่งในข่าวใช้คำว่าพังงาดคุมที่ดินเลยนะครับ
พังงาดคุมที่ดิน ฟังดูเป็นการเลื่อนตำแหน่งที่โดดเด่นนะคะ
ครับคำว่าผงาดก็ให้ความรู้สึกแบบนั้นแหละครับ เหมือนเป็นการก้าวขึ้นมาอย่างมีนัยสำคัญ ได้รับความไว้วางใจคุมกรมใหญ่ ส่วนอีกตำแหน่ง อธิบดีพภ.คนใหม่ คือนายเชษฐาโมสิกรัตน์ท่านนี้ก็ย้ายมาจากตำแหน่งรองปลัดกระทรวงมหาดไทยครับ
อ๋อ สลับกันกับท่านพรพจน์เลยนะคะ ท่านหนึ่งไปเป็นรองปลัด อีกท่านจากรองปลัดมาเป็นอธิบดีพภ.
ใช่ครับ เป็นลักษณะนั้น
แล้วการดึงผู้ว่าจากฉะเชิงเทรามาคุมกรมที่ดินนี่ล่ะคะ มันบอกอะไรเราได้บ้างไหมคะ
ถ้าเราลองเชื่อมโยงภาพดูนะครับ มันก็เห็นภาพที่ซับซ้อนขึ้น คือมีการดึงผู้ว่าจากจังหวัดใกล้กรุงเทพที่สำคัญอย่างฉะเชิงเทราเข้ามาคุมกรมที่ดิน ซึ่งเป็นกรมใหญ่มีบทบาทสูงมาก แล้วก็สลับรองปลัดที่อยู่ส่วนกลางไปคุมพภที่ดูแลภาพรวมเรื่องภัยพิบัติ
ค่ะ
ยังไม่หมดนะครับ ยังมีการเคลื่อนไหวอีกตำแหน่ง คือนายไตรภพวงศ์ไตรรัตน์ผู้ว่าระยองคนเดิม ท่านนี้ก็ย้ายไปเป็นผู้ว่าเพชรบุรีครับ
อ๋อ มีการสลับในระดับผู้ว่าด้วย จากระยองไปเพชรบุรี
ครับ ซึ่งก็เป็นการปรับในระดับภูมิภาคที่น่าสนใจ เพราะระยองก็เป็นจังหวัดเศรษฐกิจสำคัญมากนะครับ
จริงด้วยค่ะ ทั้งระยอง ฉะเชิงเทราเพชรบุรีนี่ก็จังหวัดสำคัญทั้งนั้นเลยนะคะ
ใช่ครับ จุดที่น่าสังเกตคือ การเปลี่ยนแปลงมันเกิดขึ้นพร้อมกันหลายจุดที่เป็นตำแหน่งสำคัญ ทั้งกรมที่ดิน ปปอ แล้วก็ผู้ว่าจังหวัดยุทธศาสตร์ ทั้งเรื่องที่ดิน เรื่องภัยพิบัติ เรื่องการบริหารจังหวัดสำคัญสำคัญ มีการปรับเปลี่ยนในเวลาไล่เลี่ยกันหมดเลย
อืทำให้ดูเหมือนเป็นการปรับทัพใหญ่จริง ๆ ค่ะ
ครับ ซึ่งการปรับเปลี่ยนในจุดยุทธศาสตร์พร้อม ๆ กันแบบนี้ มันก็อาจจะส่งสัญญาณบางอย่าง อาจจะเป็นเรื่องทิศทางการบริหาร หรือการจัดลำดับความสำคัญใหม่ภายในกระทรวงก็เป็นได้นะครับ อันนี้คือมองจากมุมที่สะท้อนผ่านภาษาที่ใช้ในรายงานข่าวชิ้นนี้นะครับ
สรุปแล้วเราก็ได้เห็นภาพรวมของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นะคะ กระทบทั้งส่วนกลางคือกรมหลักๆ แล้วก็ส่วนภูมิภาคคือตำแหน่งผู้ว่า
ใช่ครับ แล้วคำถามสำคัญที่ตามมาก็คือการเปลี่ยนตัวผู้บริหารในตำแหน่งหลักเหล่านี้เนี่ย มันจะส่งผลต่อการทำงาน การขับเคลื่อนนโยบายในเรื่องสำคัญสำคัญอย่างการจัดการที่ดิน หรือการเตรียมพร้อมรับมือภัยพิบัติยังไงต่อไป อันนี้เป็นเรื่องที่เราคงต้องติดตามดูกันในระยะใกล้นี้ครับ
ใช่เลยค่ะ ผลกระทบต่อการทำงานเป็นเรื่องสำคัญที่สุด แต่ก็มีอีกมุมที่น่าสนใจนะคะ เป็นประเด็นทิ้งท้ายให้เราได้คิดกันต่อ คือนอกเหนือจากเรื่องตัวบุคคลและตำแหน่งแล้ว การเลือกใช้คนแบบนี้ การใช้ภาษาในข่าวแบบที่เราคุยกันเนี่ย มันอาจจะสะท้อนมุมมองของผู้สังเกตการณ์ที่มีต่อสมดุลอำนาจภายในกระทรวงมหาดไทยนะตอนนี้ก็ได้นะคะ หรืออาจจะบอกถึงทิศทางอะไรบางอย่าง
ครับ ประเด็นนี้น่าสนใจมากครับ มันเหมือนเป็นสัญญาณที่ส่งออกมา ซึ่งก็น่าจะมีการวิเคราะห์เจาะลึกกันต่อไปในวงการนะครับ
ค่ะ ก็นับว่าเป็นเรื่องที่ต้องจับตาดูกันต่อไปอย่างใกล้ชิดเลยค่ะสำหรับความเคลื่อนไหวในกระทรวงมหาดไทยครั้งนี้